ค่ะคุณผู้ชม ดูตากล้องก็หมุนหมุนหมุนค่ะคุณผู้ชม อยู่นิ่งๆหน่อยตากล้อง มาดามติ้งพาคุณผู้ชมมา ชมเทือกเขาล็อกกี้นะคะคุณผู้
บ่ไหววะ
สวัสดีคุณผู้ชม <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สามีบอกให้ไหว้ค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้มาดามติ้ง อยู่ที่เมือง Canmore นะคะ เพิ่งกลับมาจาก Banff ค่ะ ไปเที่ยว Banff มาก็มาแวะ ถ่ายมุมสวยๆ วิวสวยๆ ที่นี่ให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ มาได้นี่เดินมาได้อยู่
เฮ้ย
เดินมาตรงนี้ยังแข็งอยู่ มาดูใกล้ๆ ดูสิ น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง สองมือยังล้วงกระเป๋าอยู่นะคะ ไม่ใช่นักเลงนะคะ แต่มันหนาว แข็งค่ะนี่เป็นน้ำแข็งอยู่เลย แล้วก็ตัวเมือง Canmore นะคะ คุณสามีจะแวะซื้อของค่ะ ซื้อน้ำยา
น้ำผึ้ง
น้ำยาหยอดตา น้ำยาล้างกระเพาะ
ไม่ใช่
หยอดตาจะได้หูตาสว่าง สามีแวะซื้อของค่ะ ที่คุณผู้ชมจะเห็นตอนนี้นะคะ ก็คือเมือง Canmore นะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวเล็กๆ อีกเมืองหนึ่งนะคะ แต่สวยงามมากเลยค่ะ โอบล้อมไปด้วยเทือกเขาล็อกกี้นะคะ เห็นไหมคะ Canmore ก็เป็นจุด หนึ่งที่มาดามติ้งชอบมานะคะ แล้วก็จะมาแคมปิ้งกัน มา เที่ยวทุกซัมเมอร์ คุณผู้ชมเห็นไหมคะภูเขาด้านนี้ ตรงจุดนี้ค่ะคุณผู้ชม คือตรงที่มาดามติ้งมากางเต็นท์ มาแคมปิ้ง ทุกช่วงซัมเมอร์นะคะ ที่นี่คือ Banff นะคะ คุณผู้ชม ถนนเส้นนี้มาดามติ้งยังไม่เคยพาคุณผู้ชมเข้ามานะคะ จะเป็นเส้นด้านหลังรอบนอกด้านหลังของ Banff นะคะ ตอนนี้มาดามติ้งจะไปที่ waterfall ค่ะ ไปที่น้ำตกนะคะ กระจกรถอาจจะมัวหน่อยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่า ฤดูหนาวหิมะมันตก ก็อย่างที่เห็นนะคะ ทำความสะอาดไปมันก็เปื้อนเหมือนเดิมค่ะ ให้อภัยกันนะคะ ตอนนี้จะขึ้นมาเส้น center แล้วนะคะ ถนน main ถนน main ใหญ่ main หลัก ของ Banff ค่ะ เห็นไหมคะ ด้านนี้จะเป็น museum ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็น hot spring ค่ะ แต่วันนี้มาดามติ้งไม่พาไป hot spring นะคะ จะไปแค่ที่น้ำตกค่ะ ไปดูน้ำตกเป็นน้ำแข็งค่ะคุณผู้ชม ตามไปกับมาดามติ้งนะคะ ดูสิ น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง ทางโน้นก็เป็นน้ำแข็งค่ะ น้ำตกก็เป็นน้ำแข็งอยู่ บางส่วนก็ละลายแล้วค่ะ ด้านล่างนี้เป็นน้ำแข็งหมดนะคะ คุณผู้ชมดูสิ เดินต้องระวังลื่นนะคะ ด้านบนเป็นหิมะ แต่ด้านล่างเป็นน้ำแข็ง เดินต้องระวังค่ะ ดูสิคะคุณผู้ชมสวยมากเลยค่ะ มันไม่แตกง่ายหรอกมาดู ส่วนหนึ่งเป็นน้ำแข็งอีกส่วนหนึ่งเป็นน้ำอยู่มาได้นี่เดินมาได้อยู่
เฮ้ย
เดินมาตรงนี้ยังแข็งอยู่
เฮ้ยเนาะ
ถ้ากองจัวค่ะ รถขนส่งเสบียงสินค้าคุณผู้ชม ไปจัสเปอร์ค่ะ รถขนส่งเสบียงสินค้า เป็นรถไฟ ขนส่งเสบียงสินค้านะคะ ขบวนยาวเลยค่ะ มุ่งหน้าไปจัสเปอร์ ภาพสวยๆให้คุณผู้ชมได้ชม ทางกลับบ้านมาดามติ้งนะคะ มาดามติ้งกำลังมุ่งหน้ากลับไปแคลการีค่ะ
Basically not doing a whole bunch of work. All the stays here favorite radio station and simply enter that keyword on their website. That's all you're going to have to do for you to be in the running to pay your bills. Well, have your name has they're paying your bills. They're paying somebody's bills every single weekday morning, and they're going to be doing it again tomorrow morning. So make sure you're listening as well at 8 o'clock for your cash keyword, because that is what you need to enter this contest for Pay Your Bills for you to potentially win $1,000, which would go a pretty long way right now with groceries, gas, rent, all of those bills.
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ดามติงก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ คุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับมาดามติ้งด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ คุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนจบนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ชมตั้งแต่ต้น ถึงแม้ว่าจะไม่จบก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามจนจบนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ
Everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. 'Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're the one to show me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.